อ่า สวัสดีครับวันนี้จะมาประกอบแบบให้ดูนะครับ แบบใหม่ครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กครับ นี่อุปกรณ์มีอยู่แค่นี้ครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ ขั้นแรกที่ได้ไปก็คือนี่นะครับแผ่นฝาหลังครับ แข็งครับ แข็งแรงเหล็กหนาครับ นี่ครับวาง แล้วเราใช้อ่ากรอบนอกก่อนนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปนะครับ ตามล็อกเลยครับ มีล็อกอยู่ ใช้ง่ายครับ แล้วก็ฝาหลังกับตัวนี้ครับอ่าใส่ลงไปพร้อมกันก็ได้ครับ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็หย่อนครับ หย่อนข้างนี้ครับ หย่อนลงไป ตรงกลางจะ เข้าล็อกพอดี ฝาหลังก็จะดันพอดีนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เราก็ใช้ขอครับ ล็อกไว้การแบบเขาอ้าเวลาเทเทปูนลงไปครับ นี่ครับ เวลาเทปูนลงไปแค่นี้ครับ เสร็จประกอบง่ายครับ ตัวนี้ ประกอบง่าย เวลาเทก็นี่นะครับ เทลงไปปุ๊บ ดันตัวนี้ไว้ครับ จับตัวนี้ไว้อย่างนี้แล้วก็เท เทปูนให้เต็มครับ แบบนี้ใช้ปูนประมาณผสมแล้วนะครับ ปูนหินทราย ประมาณครึ่งคุครับ ครึ่งคุ ถ้าปูนคุนึงน่าจะได้สองอันครับ นี่ครับ ประหยัดปูนครับตัวนี้เล็ก นี่ครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรครับท่อถอดก็นี่ครับคอหลัง แล้วก็ ถอดตัวนี้ออกมาได้เลย มีฝา นี่ครับ ตัวไหน นี่ครับ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ เวลาใส่ไม่ต้องขันแน่นครับ ถ้าขันแน่นเวลาเราออกปัญหาคือเราจะหมุนยากครับ ตรงนี้เพราะช่องเขาเล็ก ช่องตรงนี้หนากว้างประมาณสองนิ้วนิดๆครับ สองนิ้วกว่า ประมาณสองนิ้วครึ่งครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไร ประกอบง่ายครับ นี่นะครับ วิธีประกอบ ง่ายมาก แค่นี้เอง นี่ครับ เราก็จะมีอุปกรณ์นี่อีกหนึ่งตัวแถมไปให้ครับ ตัวนี้เป็นตัวแกะครับ ตัวแกะแบบ อ่า วิธีใช้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูตอนแกะกันนะครับ ครับมา ที่ถอดแบบสำหรับตัวเล็กนะครับ อันนี้มีอุปกรณ์ นี่ครับ อันนี้คืออุปกรณ์ดึง นี่นะครับ แห้งแล้ว <coughs> ฝาบนออกครับ อ้าว ครีมเล็กไปไหน ครับเอาตัว ข้างในออก หมุนออกอย่างเดียวครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับใช้ขอ เอ่อ เขาจะมีตัวล็อกอยู่ข้างใน นี่ครับ ล็อกเสร็จหมุนครับ หมุนอย่างเดียว นี่ครับหมุน แค่นี้ครับ ยกออก เรียบร้อยครับ แค่นี้ ง่ายครับตัวนี้ มีตัวดึง แล้วคว่ำลงครับ แม่ตัวล็อกข้างหลังออก แล้วก็ฝาก็ ออกได้เลย นี่ครับ ฝาหลัง เหมือนเดิมครับ ฝาหลังดึงออกครับ ง่ายๆครับไม่ยาก นี่นะครับ เล็ก เป็นไงครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับแบบที่ได้ สวยงามครับ เนี่ยแกะให้ดูตัวหนึ่งครับ จะแกะให้ดูอีกหนึ่งตัว นี่ครับ ครีมครีมหายไปไหนไม่รู้ จะออกยากนิดนึงครับเพราะช่องเขาเล็กใช้ครีมช่วยนิดนึง ใช้ง่ายครับใช้ไม่ยาก ไม่มีน็อตแม้แต่ตัวเดียว เรามีตัวช่วยดึงครับ นี่ครับช่วยดึง คลายก่อนคลายก่อนครับ เอาตัวนี้ขอ เข้าไปล็อก หมุนอย่างเดียวครับ หมุนอย่างเดียว หมุนเบาๆครับเดี๋ยวหลุดนี่ครับเรียบร้อย นี่ครับ เรียบร้อยครับ เหมือนเดิมครับ คว่ำ คอหลังออกครับ ออกเหมือนเดิม อึ๊บ นี่ครับผม สวยงาม ฝาหลังก็ดึงครับ แค่นี้เลยครับสำคัญมากครับตัวนี้ตัวดึง เอาไว้ดึงครับเพราะเราไม่มีน็อต เรียบร้อยครับ